นี้ขอให้เจ้าหน้าที่ได้จัดสถานที่เพื่อการประชุม แต่ก็มีเรื่องที่แทรกเข้ามาระหว่างช่วงของการประชุมนี้ ท่านอธิการบดีพระธรรมวชรบัณฑิต ศาสตราจารย์ดอกเตอร์พระธรรมวชรบัณฑิต อธิการบดี มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้มอบให้พระราชวัชรสาระบัณฑิต รองอธิการรองศาสตราจารย์ รองอธิการบดี ฝ่ายวางแผนและพัฒนา ได้นำพุทธรูปจำนวนทั้งหมด สิบ รูปด้วยกัน เพื่อที่จะมา สิบ องค์ด้วยกัน เพื่อที่จะมามอบให้กำลังใจ ท่านได้กล่าวกับอาตมาว่าให้อาตมาเป็นผู้ดำเนินการ เพื่อที่จะมอบเป็นกำลังใจให้กับคณะของผู้ที่ทำงาน อาตมาเลยตัดสินใจโดยการเรียนปรึกษาท่านประธานเจ้าคุณวิมลสาสวิเทศ และก็เจ้าวาดวัดพุทธวิหาร ท่านมีดำริที่จะมอบให้ในส่วนของคณะทำงานและบุคคลสำคัญที่ทำงานในวันนี้ ดังนั้นโอกาสนี้อาตมาจึงขอเจริญพรเชิญคุณยุทธนาสาโยชนกร รองผู้อำนวยการสำนักงานสำนักงบประมาณเป็นผู้แทนของท่านอาจารย์เจ้าคุณพระราชวชิรสารบัณฑิต เพื่อที่จะมอบถวายพระพุทธรูปปรางปฐมเทศนา โอกาสนี้ขอนิมนต์ท่านอาจารย์เจ้าคุณพระวิมลสารเทพในนามของประธานสหภาพพระธรรมทูตไทยในสหภาพยุโรปขอนิมนต์ครับผมครับขอเจริญพรคุณอัญชลีบุญมาเลขานุการมูลนิธิเจริญพรเชิญ And then I would like to invite Mister Michel Wittmann, the President of the Buddhist in Netherlands, please. The last one, I would like to invite Jotika Herman, that you can, maybe we need something to how to support her to walk to here. I heard from Ajahn Pramahajamlern that Yotika is a pest, is the student of Luang Por Metta Vihari, who spent her whole life for support the temple and help the monk to build the temple here from, could say that long time ago up to now. Uh, please, please, Mister Littleman. Okay, slowly. Thank you so much, Jotika. Okay.
For the next that the อาจารย์เจ้าคุณราช said that keep for uh, the เจ้าวาด of วัดพุทธวิหาร to give people who support the temple later. อันที่เหลือก็ถวายท่านอาจารย์พระมหาจำเริญสำหรับมอบเป็นกำลังใจให้กับอุบาสกอุบาสิกาผู้ทำงานเพื่อสนองวัดวาพระศาสนาครับผม แล้วก็ผมจะนำกลับประเทศเบลเยียมด้วย โอเค
ขอน้อมกราบในบารมีพระเดชคุณ